แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท โครงการนี้สรุปแล้วว่าคนที่อยากให้โครงการนี้ไปแล้วอยากให้โครงการนี้เดินหน้าอยากให้โครงการนี้ไปนี่น่าจะเป็นนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินนะเพราะล่าสุดนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะออกมาแบบนี้หลายๆคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นนายกพูดแบบนี้ปั่นให้คนทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับทะเลาะกันเป็นถึงนายกทำได้ยังไงนะครับเพราะนายกรัฐมนตรีพูดเอาไว้แบบนี้หากประชาชนเห็นชอบกับนโยบายที่เราทำเช่นอยากได้เงินดิจิทัลขอให้ส่งเสียงออกมาแสดงออกมาให้รัฐบาลได้รับรู้ความต้องการของประชาชนสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถสร้างฝันกำลังใจให้กับรัฐบาลได้ออกมาช่วยกันนะครับออกมาช่วยกันเนี่ยอย่าให้ใครมาล้มโครงการนี้ได้โอ้โหมัน <laughs> นะครับต้องบอกเลยว่าเอ๊ะวันนี้สรุปแล้วเนี่ยนะครับการการที่จะแจกเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยมันเป็นความต้องการของประชาชนนะครับมากที่สุดหรือว่ามันเป็นความต้องการนะครับที่พยายามจะทำโครงการนี้ของนายกที่ชื่อเศรษฐาเพราะตอนนี้ก็มีประชาชนออกมาสองส่วนอีกส่วนหนึ่งที่อยากได้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่โอ้โหอยากได้จนไม่สนใจอะไรนั้นแหละขอให้บอกว่าจะแจกไม่ฟังเหตุผลไม่ฟังอะไรว่าที่มาที่ไปของเงินอะไรส่วนประชาชนอีกคนหนึ่งนะครับก็มาตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าการแจกเงินครั้งนี้นะครับต้องเอามาจากการกู้เนี่ยก็ไม่อยากให้แจกเพราะไม่อยากให้ประเทศจะต้องไปกู้เพิ่มนะครับไม่อยากให้ประเทศนะครับจะต้องไปเป็นหนี้เพิ่มไม่อยากให้ประเทศจะต้องมาเสียดอกเบี้ยเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ขนาดนั้นนะครับประชาชนส่วนนี้ก็เยอะก็ออกมานะครับออกมาพูดกันแม้แต่กระทั่งว่านักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์นะครับอดีตผู้ว่าการธนาคารนะครับหรือธนาคารเองก็ออกมาตั้งข้อสังเกตและประชาชนก็ออกมาเริ่มพูดกันถึงเรื่องนี้เพราะว่าล่าสุดนี้ก็อย่างที่เราทราบว่า โครงการนี้นโยบายนี้ยังไม่มีความชัดเจนอะไรเลยนะครับที่มาของเงินก็ยังไม่ชัดเจนวิธีการแจกก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่มีคำถามหลายๆคำถามที่ประชาชนถามเรื่องของการที่จะทำแอปขึ้นมาใหม่ต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็บล็อกเชนอะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็สามารถหาก็ได้อยู่แล้วแต่พอมาถามถามรัฐบาลในการคนที่เจ้าของโครงการเนี่ยกลับไม่มีคำตอบกับเรื่องนี้กลับเฉยกับเรื่องนี้เอ๊ะประชาชนก็สงสัยข้องใจมันคืออะไรและที่สำคัญเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่อยากให้ประเทศเป็นหนี้ นะไม่อยากให้ประเทศเป็นหนี้เพราะการที่ประเทศเป็นหนี้ถามว่าวันนี้ประเทศเป็นหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับเฉพาะหนี้สาธารณะก็สิบจุดล้านล้านนะครับที่ตอนนี้มาเพราะสถานการณ์ที่ผ่านมาบวกกับสถานการณ์โควิดทำให้กู้จนเต็มเพดานไปแล้วแล้วหนี้อื่นๆอีกนะครับแล้วแม้กระทั่งว่าการลดค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเนี่ยมันก็เพียงแค่ย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาเพราะว่ามันไม่ได้แก้ที่โครงสร้างหลักมันเพียงแค่วันนี้นะครับคนที่ได้นะครับประโยชน์เนี่ยก็คือกฟผ.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจนะครับคฟผ.เนี่ยตอนนี้ที่ ต้องบอกก่อนค่าไฟที่มันลดได้เนี่ยเพราะกฟผกฟผเนี่ยเองเนี่ยนะครับยังไม่ เอาเงินของเขาคืนนะครับชะลอการใช้หนี้ของกฟผไว้จ่ายแต่เพียงดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้กฟผนะครับถ้าเราคุยกันจริงง่ายๆก็คือวันนี้กฟผนะครับยังไม่ได้เงินคืนนะครับเงินที่ให้กู้มาคืนแต่ได้ดอกเบี้ยทุกเดือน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 นะครับได้แต่ดอกเบี้ยไปก่อนนะครับแต่ถึงเวลาปุ๊บอีกสามเดือนปุ๊บกฟผก็ต้องนะครับขอหนี้ก้อนนี้คืนเมื่อขอหนี้ก้อนนี้คืนปุ๊บค่าไฟก็เด้งขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นซึ่งแน่นอนครับการแก้ปัญหาระยะสั้นก็ส่งผลกระทบทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้อ่ะเอานี้เราเข้าใจอยู่แล้วแต่มันต้องมีมาตรการระยะยาวต่อแต่ตอนนี้รัฐบาลยังไม่มีมาตรการระยะยาวอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีมาตรการระยะยาวเลยมีแต่มาตรการระยะสั้นซึ่งเรื่องแน่นอนครับเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยตอนนี้ ปัญหามันก็คือว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยประชาชนอยากจะได้จนไม่สนใจอะไรเลยหรือเปล่านะครับประเทศจะเสียหายประเทศจะพังพินาศจะประเทศจะติดหนี้ติดสินประเทศจะต้องมาใช้หนี้อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้สนใจตรงนี้หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะประชาชนส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องการให้นะครับ ไม่ต้องการให้โครงการนี้นะครับเดินหน้าก็เพราะว่าหนึ่งไม่ต้องการให้ประเทศเป็นหนี้นะครับไม่ต้องการให้สร้างหนี้ต่อนะครับไม่ต้องการให้ประเทศต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องการให้ลูกหลานต้องมาชดใช้หนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะโครงการนี้มันมันจะไงแน่แต่วันนี้นายกที่ชื่อเศรษฐากำลังจะมาบอกนะครับและให้ประชาชนเนี่ยโอ้โหให้ประชาชนฝ่ายที่อยากได้กับฝ่ายไม่อยากได้มาปะทะกันเองทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นนายกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประชาชนธรรมดาที่ออกมาแล้วพูดไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นประชาชนอำนาจเหตุการณ์นี้แต่วันนี้มันมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แค่เดือนเดียวเนี่ยก็อยากให้ได้ฝันกำลังใจจากประชาชนเพิ่มแล้วฝันคงหายไปเยอะเพราะไม่นึกว่าจะมีทั้งอดีตผู้ว่าแบงค์ชาตินักเศรษฐศาสตร์และก็นักวิชาการเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นคัดค้านเรื่องนโยบายแจกเงินนะครับ ห้าแสนหกหมื่นล้านบาท หนึ่งจะไม่มีคนมาค้านเลยครับหากท่านใช้วิธีประหยัดนะครับงบประมาณที่ใช้แล้วเหลือมาแจกประชาชนแต่นี่จะกู้มาแจกห่วยก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ผมเคยพูดและเคยย้ำเสมอว่าวันนี้จะไม่มีใครออกมาค้านเลยผมก็จะไม่ออกมาค้านเลยเหตุผลเพราะถ้าวันนี้ประหยัดงบประมาณที่ใช้แล้วมันเหลือนะแล้วเอามาแจกประชาชนหรือเรามีงบประมาณเหลือเฟืออยู่แล้วมีงบประมาณอยู่ห้าแสนหกหมื่นล้านไม่รู้จะไปทำอะไรเลยแล้วเอามาแจกประชาชนอ่ะอันนี้สบายเลยแต่วันนี้คุณกำลังจะไปกู้มาแจกเพราะกู้มันก็มันก็คือดอกเบี้ย มันก็ต้องมีดอกเบี้ยแล้วก็ต้องไปใช้หนี้ กี่สิบปีถูกต้องหรือเปล่าครับและอย่างหนึ่งแอปเนี่ยถ้าจะแจกผ่านแอปเป๋าตังมันก็สามารถแจกได้เพราะมันใช้ระยะเวลาแค่หกเดือนอย่าบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะทุจริตตรงนี้นี่ แอปดิจิตอลวอลเล็ต มันก็เป็นแอปเหมือนกับแอปเป๋าตังมันก็ทุจริตได้บอกว่าเดี๋ยวเอาบล็อกเชนเข้ามาช่วยก็เอาบล็อกเชนไป support กับตรง แอปเป๋าตังก็ได้เพราะอะไรครับเพราะถามว่าวันนี้อย่าลืมแอปเป๋าตังเป็นของธนาคารนะครับเป็นของธนาคารถ้าแอปเป๋าตังไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีความเสถียรมากพออะไรมากพอนะครับคงจะเอามาเป็นแอปของธนาคารไม่ได้หรอกครับ อย่าลืมนะครับว่าธนาคารเขาไม่ได้ทำแค่หกเดือนครับ แอปเป๋าตังของธนาคารเขาทำระยะยาวและยาวตลอดไปตราบใดที่ยังมีแบงก์กรุงไทยอยู่ในประเทศไทย ถูกต้องหรือเปล่าครับแต่วันนี้คุณกำลังจะสร้างแอปมาแล้วก็ไอ้บล็อกเชนค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่เคยพูดว่าเท่าไหร่แล้วมีการถามก็ไม่เคยบอกด้วยว่าเท่าไหร่ สองนะครับจะไม่มีคนออกมาค้านเลยครับถ้าเป็นช่วงที่คนออกจากบ้านไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้ตกงานต้องใช้เงินไปกระตุ้นกระตุกเศรษฐกิจให้ฟื้นเอ่อให้คืนชีพ นี่ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางหรือชื่อเศรษฐาต้องทำตัวเป็นเศรษฐีแจกเงินชาวบ้านแต่ขอโทษเงินที่แจกไม่ใช่เงินของท่านด้วย สามจะไม่มีคนมาคัดค้านเลยครับ หากแจกง่ายๆนะครับเป็นเงินสดไม่ต้องบล็อกเชนอะไรให้ยุ่งยากเพราะเขากลัวเรื่องเงินปากถุงและมีค่าใช้จ่ายในการทำระบบอีกเท่าไหร่ข้อมูลที่ลงทะเบียนจะถูกนำไปใช้ประโยชน์อะไรกับใครต่อใครก็ยังไม่รู้ถึงวันนี้ท่านได้แต่บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆและขอกำลังใจขอเสียงสนับสนุนนะครับไม่อยากฟังเสียงคัดค้านไม่กู้มาแจกไม่ค้านครับ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้อยากได้ฟังเสียงสนับสนุนแต่นะครับ ไม่อยากฟังเสียงคัดค้าน ก็ทำให้กู้มาแจกประกาศเลยครับผมว่ารับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลประกาศออกมาแบบนี้นะครับคนที่คัดค้านทั้งหมดจะหยุดเลย ไม่กู้เด็ดขาด ไม่กู้มาแจกเด็ดขาด เราจะไม่มีการกู้เพราะตอนที่เราเขียนนะครับอ่าเขียน นโยบายให้กับกกตเนี่ยเราก็ไม่เคยบอกว่าเราจะกู้นะครับเราไม่เคยบอกเลยว่าจะกู้ที่เรายื่นให้กับกกตไปเนี่ยเราไม่เคยบอกว่าเราจะกู้เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการกู้เด็ดขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าด้วยที่กู้มาจากวิธีไหนเราก็จะไม่กู้มาแจกเงินตรงนี้นะครับเราหาสามารถหาได้มาแจกโดยเอาเงินของเราก็ได้เดี๋ยวแสนสิริจะให้มาหรือยังไง หรือว่ายังไง แต่วันนี้คือตอนที่ยื่นกกตไม่มีคำว่ากู้สักคำเดียวที่มาของเงินที่จะเอามาแจกในนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับที่ยื่นให้กกตไม่มีคำว่ากู้เลยแต่ตอนนี้นะครับ ความคาดการณ์ของของนโยบายนี้ว่าจะเอาเงินมาจากตรงนี้ไม่สามารถเอามาได้เอาเงินจากนี้ก็ไม่สามารถเอามาได้เอาเงินจากตรงนี้ไม่สามารถเอามาได้สุดท้ายนี้ตอนนี้กำลังจะกู้นี่แหละทำให้คนออกมาค้าน แสดงว่านโยบายนี้นะครับเป็นการนโยบายที่คิดชุ่ยที่สุด คือคิดและพูดออกมาแต่ไม่ได้คิดเบ็ดเสร็จไม่ได้คิดให้รอบคอบไม่ได้คิดละเอียดที่มาของเงินนี้คือสำคัญที่สุดแต่ก็ยังจะบอกว่าวันนี้การคิดนโยบายนะครับมันก็ต้องในรัฐธรรมนูญก็ต้องบอกว่ามีให้บอกที่มาที่ไปอ่ะก็เขียนตามเอกสารว่ามีที่มาที่ไปแต่ถึงเวลาจริงๆทำไม่ได้ไงครับ ถึงเวลาจริงๆเนี่ยในที่เขียนให้กับกกต.ไม่มีคำว่ากู้เพื่อจะมาแจกนะครับกู้เพื่อมาทำนโยบายนี้ไม่มีแม้แต่คำเดียวไม่มีแม้แต่คำเดียวมีแต่บอกมาจากตรงนั้นมาจากตรงนี้มาจากตรงนี้มาจากตรงนี้ทั้งหมดแต่พอถึงเวลาไม่สามารถเอามาได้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 ตอนนี้น่าจะเหลือก็กู้ นะครับทางที่ทางเดียวที่จะทำได้คือกู้ เพราะประกาศไว้ด้วยว่าจะแจกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเพราะถ้าจะแจกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดจะใช้งบประมาณปีหกเจ็ดมาอ่าส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ครับเพราะงบประมาณปีหกเจ็ดนะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อประมาณพฤษภาปีสองห้าหกเจ็ดแล้วอีกอ่ะ นะครับที่จะแบบตัดทอนได้อะไรได้เพราะฉะนั้นวันนี้มันกลายเป็นว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยนะครับ นโยบายนะครับแจกเงินกู้เนี่ย เป็นนโยบายที่ประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับประชาชนทุกคนอยากได้จริงๆหรือว่าวันนี้นโยอ่า รัฐบาลอยากทำ จนตัวสั่นโดยเฉพาะนายกที่ชื่อเศรษฐาตอนนี้ออกมาบอกว่าเฮ้ยใครที่อยากได้นโยบายนี้ช่วยออกมาส่งเสียงหน่อยนะครับเพราะว่าก็ยังมีอย่างอย่างที่บอกว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าคนที่อยากได้นโยบายนี้นะครับได้ได้เงินแจกหย่อมแหย่มหย่อมแหย่มหย่อมแหย่มเพราะอะไรครับเพราะถ้าไปตามจังหวัดเขายกมือยกอะไรอันนี้เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยอยากจะแจกเงินเขารู้ว่าเขารัฐบาลอยากแจกเงินแต่ไม่รู้ว่า เงินเอามาจากไหนถ้าเขารู้ว่าเงินมาเอามาจากการกู้แล้วต้องเป็นหนี้เป็นสินลูกหลานต้องมาใช้หนี้เขาต้องมาใช้หนี้จะต้องเสียดอกผมก็คิดว่าพวกนี้ก็คงไม่เอาเหมือนกันแต่เพราะเขาไม่รู้ไงแต่คนที่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่ เขาศึกษาข้อมูลเขารู้ข้อมูลเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยที่ออกมาบอกได้เลยครับว่าวันนี้มันกลายเป็นว่าคนที่ถ้าต้องกู้มาแจกเนี่ยนะครับต้องกู้มาแจกเนี่ย เขาไม่เอากันมีเฉพาะคนที่อยากได้เนี่ยเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ออกมาโอ้โหเต้นแรงเต้นกาเพราะกลัวจะไม่ได้พวกนี้ไม่เปรียบเสมือนขอทานนะครับ เปรียบเสมือนขอทานที่จะรอมือแบแบมือแจกแต่คนที่เขามีสมองและเขามีความคิดว่าวันนี้ถ้าต้องกู้แล้วประเทศเป็นหนี้แล้วเอามาแจกประชาชนเขาไม่อยากได้ครับเขาไม่อยากได้เงินกู้เขาอยากให้นะครับรัฐบาลเนี่ยไปพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาอาชีพพัฒนาเพื่อให้เขาเรียกง่ายๆว่าวันนี้ ถ้ารัฐบาลจะไปเอาโยนเอาปลาให้เขากินหนึ่งตัวนะครับแล้วหมดสู้ให้รัฐบาลเนี่ย สอนวิธีให้เขาจับปลาเอง มันจะดีกว่าแต่วันนี้มันมันไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่รักประเทศคนส่วนใหญ่ไม่อยากให้ รัฐบาลกู้เงินมาแจกแล้วเป็นหนี้เพราะเขารักประเทศเขาไม่อยากให้ประเทศนะครับเกิดภาวะวิกฤตเขาไม่อยากให้ประเทศที่จะต้องล่มสลายไปหรือว่าเขาไม่อยากให้ประเทศจะต้องเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้ก็เป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับที่ถามไม่ตอบที่ตอบก็ไม่ใช่ ไม่เห็นการโพสต์แบบนะครับบางอย่าง บ้างว่าเงินดิจิตอลแจกไม่ได้เพราะผิดกฎหมายแต่พรรคเพื่อไทยก็ยืนการว่าแจกได้นะครับไม่ผิดกฎหมายตกลงมันยังไงกันแน่ใครควรจะเป็นผู้ตอบคำถามนี้ให้ประชาชนได้รู้ความจริงเรื่องนี้มันยังไงกันแน่พรรคเพื่อไทย ไม่เพียงแต่บอกว่าแจกได้ไม่ผิดกฎหมายยังย้ำชัดเจนว่าพวกเขาเดินมาถูกทางแล้วตอนนี้มีการรวบรวมรายชื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญกลางข้อกฎหมายคลังและเห็นว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่ศูนย์ประชาชนถามแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องตอบแล้วนะพรรคเพื่อไทยก็ต้องตอบให้ชัดๆเช่นกันแล้วประชาชนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าจะเชื่อใครระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทำหน้าที่กำกับการเงินการคลังของประเทศหรือนักการเมือง นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับทั้งอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยรวมทั้งคณบดีและคณะ และคณะ รวมทั้งคณบดีและคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ในปัจจุบันปัจจุบันคณาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆของรัฐที่เชี่ยวชาญด้านการเงินการคลังมากกว่าร้อยคนร่วมกันลงชื่อนะครับแสดงความไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแบบเวียงแหให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เสนอแนะนายกรัฐมนตรีให้ยกเลิกนะครับนโยบายดังกล่าว เพราะเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสียด้วยเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์มีคำถามมากมายที่พรรคเพื่อไทยต้องตอบ เช่นทำไมต้องแจกทุกคนที่อายุเกิน สิบหก ปีทำไมไม่แจกเฉพาะคนที่สมควรได้รับความช่วยเหลือทำไมต้องเป็นเงินดิจิตอลทำไมไม่แจกเป็นเงินสดทำไมไม่แจกเข้าแอปที่มีอยู่แล้วทำไมต้องใช้เวลาใน หก เดือนทำไมต้องกำจัดพื้นที่นะครับ สี่ กิโลและที่สำคัญคือทำไมไม่ฟังคำเตือนของผู้ที่มีความรู้ทางด้านการเงินการคลังหรือว่าคนของพรรคเพื่อไทยเก่งฝ่านักวิชาการและผู้รู้ทั้งหลายที่ทำงานด้านรักษาเสถียรภาพการคลังของประเทศ นอกจากด้านการเงิน การคลังที่มีผลกระทบกับเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจของประเทศแล้วนะครับทางด้านกฎหมายก็มีนักวิชาการด้านกฎหมายคณบดี คณะนิติศาสตร์ ให้ความเห็นว่านโยบายนี้เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ กล่าวว่าเงินแผ่นดินคือเงินที่ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของโดยส่วนรวมฉะนั้นรัฐธรรมนูญทุกฉบับจึงมีบัญญัติหลักเฉพาะไว้ว่าจะนำเงินแผ่นดินไปจ่ายได้ต้องมีกฎหมายอนุญาตไว้เป็นการเฉพาะเจาะจงที่สำคัญคือกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นจากสภาผู้แทนราษฎรตามระบอบประชาธิปไตยตามระบอบประชาธิปไตย เรื่องนี้ก็ต้องถามไปที่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายว่า ถ้าหากพรรคเพื่อไทยเอาเรื่องนี้เข้าไปขอความคิดเห็นในสภาพวกท่านจะเอาด้วยหรือตอบให้ประชาชนได้รับรู้จุดยืนของพวกท่านหน่อยได้ไหม การที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าการแจกเงินดิจิตอลนี้ไม่ใช่เป็นการแจกเงินแผ่นดินแต่เป็นการแจกเงินดิจิตอล แบบนี้อาจจะไม่ใช่ fake news แต่อาจจะเป็น fake roll แบบศรีธนญชัยหรือเปล่าเมื่อมีการถามว่าจะเอาเงินมากถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านมาจากไหนก็ตอบไม่ชัด ในที่สุดก็แบไตออกมาว่าจะต้องขอยืมจากรัฐวิสาหกิจที่อาจจะเป็นธนาคารออมสินจะกู้หรือยืม มันก็คือหนี้แล้วก็ต้องมาตั้งงบประมาณแผ่นดินไปใช้หนี้ใช่ไหมล่ะมันก็หนีไม่พ้นทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยต้องใช้งบประมาณแผ่นดินที่เป็นเงินของประชาชนจะเป็นรายจ่ายที่ไม่อาจตัดได้ ก็จะเป็นผลในงบประมาณรายจ่ายของแต่ละปีวงเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกขาดดุลงบประมาณมากขึ้นเพราะต้องกู้เพื่อมาทำการนี้ แต่เป็นเช่นนี้แล้วการแจกเงินดิจิตอลจึงต้องขัด ต่อวินัยทางเศรษฐศาสตร์ทางการเงินและการคลัง ตามความเห็นของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และขัดต่อรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ การแจกเงินดิจิตอลจึงน่าจะเป็นโมฆะนักเศรษฐศาสตร์เขาชี้แจง ผลกระทบเชิงลบนักกฎหมายเขาก็ชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญแล้วพรรคเพื่อไทยยังจะออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบหน่อย พรรคเพื่อไทยจะออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบหน่อยไม่ได้เหรอตอบประชาชนหน่อยเถอะว่าผลกระทบทางด้านเศรษฐศาสตร์มันจะไม่เป็นอย่างที่นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เขาบอกต้องตอบด้วยข้อความที่มีตรรกะที่เป็นเหตุเป็นผลไม่ตะแบงด้วยตรรกะที่บิดเบี้ยวนะ แล้วนักกฎหมายเก่งๆที่มีอยู่หลายคนในพรรคก็ออกมาชี้แจงเรื่องกฎหมายหน่อยก็ดีแย้งด้วยเหตุผลด้วยผลชัดๆให้ประชาชนยอมรับคำชี้แจงให้ได้หน่อยนะนักเศรษฐศาสตร์ที่ลงชื่อคัดค้านนโยบายนี้ต่างก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวไปได้ดีไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นแต่ควรรักษาเสถียรภาพค่าเงินบาทอัตราเงินเฟ้อเงินทุนสำรองระหว่างประเทศและระดับหนี้สาธารณะมากกว่า และพวกเขาเชื่อว่าโครงการเงินดิจิตอลไม่ได้ช่วยให้มีการใช้เงินแบบทวีคูณเป็น สี่ถึงหก เท่าอย่างที่พรรคเพื่อไทยกล่าวอ้าง แล้วอย่าว่าแต่ สี่ถึงหก รอบเลยรอบเดียวก็ไม่ได้จะได้แค่ ศูนย์จุดสี่ รอบเท่านั้นทั้งนี้เพราะคนจำนวนมากที่ได้รับแจกนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินที่ได้มาแจกจากโครงการนี้ไปจับจ่ายใช้สอยเพราะในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่เชื่อว่าการแจกเงินดิจิตอลจะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศไปสู่เศรษฐกิจดิจิตอลมากไปฝันโครงการต่างๆที่ลุงตู่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วการแจกเงินดิจิตอลตามที่พรรคเพื่อไทยออกแบบวิธีการใช้ไว้นั้นน่าจะผิดกฎหมายเงินตราและพระราชกำหนดดิจิตอล พรรคเพื่อไทยควรออกมาตอบคำถามที่ว่าแนวทางการแจกเงินดิจิตอลของพรรคเพื่อไทยจะตรงกับกฎหมายข้อใด และตอบให้ชัดๆว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสดทำไมต้องแจกเป็นดิจิตอลโทเค็นมีใครได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้างหรือเปล่าทำไมต้องไปเอาเงินสดมาแปลงเป็นดิจิตอลโทเค็นและแปลงเป็นเงินสดเป็นโทเค็นโทเค็นนี้จะทำให้บริษัทเอกชนใช่หรือไม่แล้วจะเป็นเอกชนรายใดกำหนดมาตรการในการเลือกบริษัทเอกชนแล้วหรือยังจะทำอย่างไรให้ประชาชนมั่นใจความโปร่งใสไม่มีในรัฐบาลที่ได้รับผลประโยชน์ทับซ้อนในขณะเดียวกันทางรัฐบาลต้องพัฒนาระบบขึ้นมารองรับการแจกและการจ่ายแบบดิจิตอลโทเค็นนี้ใช่หรือไม่ ใช้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำจริงหรือ เมื่อนำค่าใช้จ่ายในการใช้ในการพัฒนาระบบรวมกับเงินที่จะต้องแจก ห้าแสนหกหมื่น ล้านนั้น มันจะปาเข้าไปถึง เจ็ดแสน เจ็ดถึง เจ็ดแสนถึง แปดแสน ล้านหรือ ออกมาตอบอย่างที่พวกนี้ชัดๆหน่อยนะครับมีคำนวณมากมายที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ตอบให้ชัดนี่คือข้อมูลนะครับที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ตอบเรื่องนี้และสิ่งที่บอกได้เลยว่าพรรคเพื่อไทยปกปิดประชาชนนั่นก็คือไม่ยอมบอกว่าเงินนี้เป็นเงินกู้และจะต้องมีดอกเบี้ยและต้องชดใช้เท่าไหร่ให้กับประชาชนแต่บอกกับประชาชนว่าถามประชาชนคำเดียวครับอยากได้ไหมเงินแจก หนึ่งหมื่น บาทมีประชาชนคนไหนบอกว่าไม่อยากได้ครับในเมื่อมีคนเอามาแจกนอกจากประชาชนที่โง่เท่านั้นที่ตอบว่าไม่อยากได้ทุกคนตอบว่าอยากได้หมดแต่ถ้าคุณบอกว่าเงินที่จะเอามาแจกนี้เป็นเงินที่รัฐบาลจะไปกู้มาจะต้องเสียดอกเบี้ยนะครับรวมดอกเบี้ยแล้วประมาณนะครับ ห้าแสนหกหมื่น ล้านที่กู้มารวมดอกเบี้ยแล้วจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดแสน ล้านค่าโปรแกรมอีกหลักหมื่นล้านบาทที่จะต้องจ่ายนะครับประชาชนจะต้องจ่ายเนี่ยนี่ไปอีกสามสิบปีจะต้องตั้งงบประมาณแล้วก็ทำให้นะครับงบประมาณเพิ่มขึ้นในทุกๆปีอ่าลูกหลานก็จะต้องแจกไปเพราะว่าต้องต้องใช้หนี้ไปอีกสามสิบปีถ้าบอกอย่างเงี้ยผมว่าประชาชนที่รักประเทศไทยนะครับและไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นหนี้เขาจะไม่เอาเพราะตอนนี้อย่างที่ผมทำและผมไอ้นี่มาตลอดก็คือว่าหลายๆคนนะครับเขาไม่อยากที่จะให้ประเทศไทยเป็นหนี้เขาก็บอกแล้วถ้าต้องกู้มาแจกเขาไม่เอาไม่เอาแล้วก็มีการทำโพลด้วย แล้วคนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แต่ก็ถามว่าจะมีคนที่อยากได้ไหมก็แน่นอนครับคนที่เห็นแก่ตัวเขาก็อยากได้เป็นของธรรมดาไม่สนใจหรอกครับว่าประเทศจะเป็นหนี้หรือเป็นไงกู้เขาออกมาคนเหล่านี้นะครับก็จะออกมาดิ้นอยู่อย่างนั้นเพราะกลัวอย่างเดียวครับกลัวที่จะไม่ได้เงิน กลัวที่จะไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากมาปะทะกับคนกลุ่มนี้หรอกครับเพราะเหตุผลอะไรครับคนกลุ่มนี้นะครับไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับก็เรียกว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าใครมาขัดฝางกูจะเข้าไปด่าไม่มีข้อมูลอะไรมาให้ชัดเจนไม่มีข้อมูลอะไรมาชี้แจงด่าอย่างเดียวคัดค้านอย่างเดียวเราอ้างไม่เห็นหัวคนจนอ้างคนจนอย่างเดียวครับวันนี้ผมบอกเลยคนจนไม่ได้โง่นะครับถึงเขาจนแต่เขาก็ไม่ได้โง่ครับ รัฐบาลจะต้องกู้มาแจกนะครับทั้งที่เขาเป็นคนจนเขาไม่โง่ที่จะให้รัฐบาลกู้มาแจกครับเพราะเขานะครับถ้าบอกว่าวันนี้เงินจากรัฐบาลที่มีอยู่แล้วเพราะตอนนี้เขาทุกคนที่คิดว่าเขาที่อยากได้เนี่ยประชาชนที่เขาอยากได้เหตุผลว่าเขาคิดว่ารัฐบาลมีเงินอยู่แล้วมีเงินอยู่แล้วแล้วเงินเนี่ยเป็นภาษีที่เก็บมามันไม่ต้องไปใช้อะไรมันเหลือและเอามาแจกอันนี้เขาเอาแต่ถ้าบอกว่าวันนี้หนี้ของประเทศนะครับโอ้โหมันล้นอยู่แล้วแล้วต้องไปกู้หนี้มาเพิ่มแล้วต้องมีมีดอกเบี้ยเพิ่มแล้วต้องมาจ่ายเพิ่มทุกอย่างเพิ่มเขาก็ไม่เอาหรอกครับ เขามีสมองเขาคิดครับแต่วันนี้รัฐบาลไม่ได้บอกเขาตรงๆรัฐบาลไม่ได้พูดตรงๆปกปิดนะครับเพียงเพื่ออยากจะทำโครงการนี้สรุปแล้วเนี่ยประชาชนอยากทำอยากได้โครงการนี้หรือนายกที่ชื่อเศรษฐาอยากทำโครงการนี้จนตัวสั่นหรือเปล่า อันนี้เราก็คงต้องติดตามกันดูสุดท้ายแล้วรัฐบาลจะทำต่อหรือไม่ทำต่อหรือทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้ครับตอนนี้บอกได้เลยครับว่าเรื่องไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินก็น่าจะไปถึงศาลปกครองและมีการวินิจฉัยเรื่องของการผิดกฎรัฐธรรมนูญอีกโอ้โหหลายเรื่องเลยครับงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง